ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์ของสัปดาห์ที่ 12 เทศกาลธรรมดา ในบทอ่านที่หนึ่งนั้น เราเห็นว่าหลังจากการบรรยายความหายนะของนครศักดิ์สิทธิ์ ผู้เขียนหนังสือเพลงคร่ำครวญร้องด้วยความเจ็บปวดต่อหน้าความหายนะ เขาตำหนิประกาศกที่ไม่ได้ไขแสดงให้อิสราเอลเห็นบาปของตน เพื่อจะได้กลับใจ และจะรับการอภัยจากพระเจ้า ที่สุดเขาเชิญชวนให้ผู้ยังมีชีวิตอยู่ร้องทูลหาพระเจ้า เพื่อความเมตตาจากพระองค์ สิพระวรสารวันนี้นั้น เพราะความเชื่อของนายร้อยชาวโรมัน พระเยซูเจ้า จึงรักษาลูกชายของเขาให้หายจากอัมพาต เขาทูลพระเยซูเจ้าว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าไม่สมควรให้พระองค์เสด็จเข้ามาในบ้านของข้าพเจ้า แต่ขอพระองค์โปรดตรัสเพียงคำเดียวเท่านั้นผู้รับใช้ของข้าพเจ้าก็จะหาย พระองค์ ตรัสว่า เราไม่เคยพบใครมีความเชื่อมากเช่นนี้ในอิสราเอลเลย ดังนั้นคนจำนวนมากมาจากทางตะวันออกและตะวันตก จะมานั่งร่วมโต๊ะกับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบในอาณาจักรสวรรค์ พระองค์ต้องการบอกเราว่าที่ใดที่มีความเชื่อในพระองค์ และเป็นศิษย์ของพระองค์เขาจะอยู่ที่ประเทศไหนไม่สำคัญ เขาก็จะได้รอด เราสังเกตเห็นพระศาสนาจักรใช้ถ้อยคำ ของนายร้อยเพื่อยืนยันความเชื่อของตนก่อนรับศีลมหาสนิทใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้มาตลอด และเป็นถ้อยคำที่แสดงถึงความเชื่อมั่นคง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์